กราบสบายดี มื้อนี้เจอกับลินดาสาวลาว มื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนมาเฮ็ดลาบปลาหมึกกันนั่นเองนะจ๊ะ นี่ก่อนอื่นก็คือใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาเลย หลังจากที่เราใส่น้ำปลาแล้วก็คือต่อไปเราจะใส่มะนาว นี่ใส่มะนาวตามที่อ่ามักเลย มักส้มก็ใส่หลาย มัก หรือว่ามักบ่ส้มก็ใส่น้อย ช่วงกักตัวแบบนี้กะ ลินดาก็จะออกสีอ้วนๆแน่จักหน่อย เพราะว่าบ่ได้ไปไสก็เลยแบบ อยู่เฮือนแล้วก็มีแต่กิน กินแล้วก็นอนแล้วก็อ้วน ลินดาจะใส่มะนาวไปหน่วยหนึ่ง จั่งซี้เลยเนาะ เพราะว่าบีบล้างขี้มือลงไปพร้อม ล้างมือแล้วเด้อจ้า <laughs> อ่า และต่อไปเราก็จะมาใส่อ่า ผงนัวกะ แหมคิดไปไกลบ่แม่นผงนัว มันคือน้ำตาลนะ อืมคิดว่าผงนัวแล้วสิเนาะเนาะ ลุ้นเลยเนาะ พากันลุ้น เอ้ยใส่หลายบ่นะ ต่อไปเราก็สิใส่ผงนัว อันนี้คือผงนัวของเรา และเราก็สิใส่เลยเนาะ นี่ <laughs> ตกใจอีกแล้วแม่นบ่ นึกว่าสิใส่หลายอีกแล้วแม่นบ่ อืมใส่น้อยๆจ้า บ่ใส่หลายดอก อ่า แล้วเราก็สิใส่มะเผ็ดป่น ลินดาจะบ่มักกินเผ็ดก็เลยแบบจะใส่น้อยๆ เป็นคนที่กินเผ็ดบ่ค่อยได้เด้อ ใส่ไปเลยน้อยหนึ่ง แล้วเราก็จะใส่ปลาหมึกกันเลย อืม อ๋อ ปลาหมึกยั่วๆจ้า อ่า ต่อไปเราก็จะมาใส่ อ่า หัวหอม หัวหอมที่เราซอยไว้ แล้วก็จะมาใส่ต้นหอม หอมบั่วหั้นแหละ แล้วก็หอมป้อม แล้วก็หอมเป ถ้าคนไทยเขาจะเอิ้นผักชีฝรั่งบ่ ผักชีฝรั่งหรือผักชีลาว ก็บ่รู้คือกัน นี่ ซิมเบิง ได้แล้วแล้วคนๆก็ซิมเบิง อืม แซ่บอะ แซ่บนัว อืม อืม ตักน้ำมาใส่จักหน่อย ให้มันเข้ากัน อืม ฟิน แซ่บ อันนี้จะเป็นมักแตง ที่อยู่สวนของเฮาเลย เป็นมักแตงที่อยู่สวนลินดา อืม ก็เป็นมักแตงอ่ะ ปลอดสารพิษ กินบ่ แม่มา กินบ่ มีหนอนจักหน่อย อืมแซ่บ อืม อืม แซมเปนขาวแน่จักหน่อย อืม และตอนนี้ก็ อ่า ประมาณ ประมาณสี่โมงแลงเนาะ มันก็ยังมีสิมีแดดอีกสักหน่อย และตอนนี้เราก็นั่งอยู่หลังเฮือน เห็นบ่ ต้นกล้วยเห็นบ่ อันนี้ก็คือ อ่า ดาไปใส่มะเผ็ดตื้ม อันนี้ก็คือใส่มะเผ็ดอีกเนาะ เมื่อกี้นี่มันบ่แค้นเผ็ด บ่ บ่ บ่รู้สึกว่ามันเผ็ดเลย แต่ว่ากินไปกินมาคือมันขาดอย่างหนึ่งเลยล่ะ ขาดหยังวะ มันก็ อืม ขาดข้าวคั่วนั่นเอง มา กินไปกินมาขาดข้าวคั่ว มันสิเป็นลาบได้นะเลยถ้าบ่มีข้าวคั่ว ว้าว บัดนี้ มาโลด ตาแซ่บคัก ยวบยวบพี่น้อง ยวบยวบ ยวบยวบ บัดนี้ยวบยวบ ยวบยวบ อืม อันนี้ก็จังแม่นแล้วบ่ ลืมละ อืม คัก กินไปเนาะ อีแม่ก็ลกผักบุ้งไป ลูกสาวหล้าก็กินไป โอ้ ชีวิต คือสบายคัก แซ่บ อันนี้ก็อยู่สวนของเราเองอะ มีแต่ผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลย ปลอดสารพิษ แซมเป้นขาวอีกแน่จักหน่อย อันนี้ก็คือน้ำ น้ำดื่มนั่นเอง <laughs> เมื่อกี้นี่ acting เอา ทุกคนคิดว่าเหล้าได้เนาะ บ่กินจ้ะ บ่กินเหล้า เศร้าแล้ว เศร้าเหล้า เศร้าเบียร์แล้วจ้ะ ไผเลี้ยงร้อน ช่วยเอาไปเลี้ยงแทนอีแม่แน่ ยวบ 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 อืม ให้ลินดาเห็นหยังก็คอมเมนต์ได้เลยเด้อ และก็สำหรับไผที่เบิ่งและก็ติดตามลินดาตลอด ลินดาก็กราบขอขอบใจเด้อที่ติดตามลินดาตลอด และก็อย่าลืม อ่า ติดตามลินดาแบบนี้ตลอดไป แล้วก็อย่าลืม อ่า กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ลินดาเด้อ เพราะว่าทุกการกดไลค์แล้วก็ทุกการเบิ่งคือกำลังใจของลินดา เห็นทุกคนเบิ่งลินดาก็จึงยังเฮ็ดคลิป ถ้าเฮ็ดไปแล้วบ่มีคนเบิ่งลินดาก็คือสิท้อ บ่มีไฟ อ่ะ และสำหรับคลิปนี้ลินดาก็สิขอลาไปก่อนเด้อ ขอบใจ บ๊ายบาย.